สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Channel ตามสันดานเดิมนะครับพบกับผมเก๋นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Scum กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการซ่อมรถนะครับผม ซ่อมรถแล้วก็ซ่อมเสื้อผ้าที่เสียหายนะครับ เนี่ยครับ เป็นพวก เสื้อหรือกางเกงอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมมีรถอยู่รถกระบะ เนี่ยครับ ก็สีดำรถกระบะสีดำมัน 100% อยู่ตอนนี้ซ่อมไม่ได้ ก็จะมีคันสีส้มนะ ที่เป็น 85% พอเวลาเราจะซ่อมรถเนี่ย เรา จะต้องใช้ เนี่ยครับ Car Repair Kit นะครับ เพื่อใช้ในการซ่อมรถ นะครับ ถ้าเกิดในกรณีมี รถเนี่ย ไฟเครื่องโชว์หรือว่า มันควันขึ้นอ่ะ ถ้าไฟเครื่องโชว์เนี่ยรถมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดควันขึ้นเนี่ยรถเนี่ยควันขึ้นมากๆมันสามารถขับแล้วก็จะระเบิดได้นะครับ เป็นอันตรายมากนะครับ แล้วก็ พวกยางรถเนี่ยเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง มันจะมีชุดซ่อมยางนะครับ อีกทีหนึ่งในกรณียางแตกเนาะ เราก็ต้องใช้ Car Type เหมือนกันมาซ่อม นะครับ ก็เบื้องต้นก่อนจะใช้ Car Repair Kit เนี่ยครับเหลือ 85% เดี๋ยว 85% เมื่อกี้ผมกดแท็บดูนะครับ เราก็สามารถกดตัว F ค้างนะครับ มันก็จะมีคำว่า Repair ขึ้นมาปึ๊บ เมื่อกี้เหลือ 85% เนาะ กดปึ๊บ F ค้าง แล้วกดคำว่า Repair นะครับ เนี่ยมันก็จะซ่อม ปั๊บ 85% ก็จะเป็น 100% แล้ว นี่ตามนี้นะครับ โอเค เราก็จะได้รถที่ ซ่อมเสร็จแล้วเรียบร้อย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวิธีการซ่อมเสื้อผ้านะครับ การซ่อมเสื้อผ้าของเราเนี่ย อันนี้เสื้อผ้านะไม่ใช่ชุดเกราะนะ ถ้าเป็นชุดเกราะเหมือนเดิมครับ อย่างคลิปที่แล้วเราต้องใช้เครื่องมือในการซ่อมชุดเกราะนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยเราต้องมี sewing kit นะครับ เพื่อใช้ในการซ่อมเสื้อผ้า หรือไม่ก็จะเป็นอุปกรณ์ craft กดแท็บดูก็ได้ครับ เราไปที่ crafting เราก็เจอ improvise นะครับ sewing kit อันนี้นะครับ เพื่อใช้ในการซ่อมเสื้อผ้า ก็จะเป็นของที่ craft มา bone needle เนี่ยเป็นเข็มนะครับ เพื่อใช้ในการ craft 2อย่างนี้ ถ้า bone needle เนี่ยสามารถหาจากกระดูกได้เนี่ยครับ กระดูก นะครับ กระดูก แล้วก็เอามา craft เป็น ชุด ซ่อมเสื้อผ้าได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมซ่อมให้ดูเพราะว่าผมมีเครื่องมือ sewing kit อยู่นะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ กดแท็บขึ้นมาดูเสื้อผ้าชุดไหนที่จะพังนะครับ อันไหนที่เราอยากเก็บเอาไว้ใช้ อย่างเช่นเนี่ยเสื้อเชิ้ตตัวนี้ปุ๊บกดคลิกขวาแล้วก็ repair ครับเหมือนเดิม ปั๊บ ปุ๊บ sewing kit เราก็จะลดเหลือ 7 นะครับ เสื้อผ้าเสื้อก็จะเป็น101เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เสื้อตัวใหม่มาใช้แล้ว เท่านี้ครับผม เดี๋ยวไว้เดี๋ยว มีคลิปอื่นคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา บอกอีกเป็น trick ในการเล่นเกม SCUM นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมติดตามด้วยนะครับ ฮ่าฮ่า